สมุดโคจรเป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
วันลีปลี ก็มาอยู่ในบ้านดีทำความสวัสดีไปทุกคน จ้าจบจ้าฉันยกมือไหว้ไม่ให้ตกหล่น ทำความสวัสดีไปทุกคนไม่ให้ตกหล่นสักคนเดียว คนที่ใจบ้างมาอยู่ก็กลางโดยน้องรวมโอ ที่แม่บางทีมันเป็นโยโยในน้องรวมโอ คนดำแดง รักกิ้วรักตารักปากบางยาอย่างบุญเล่น รักบางนายายใจกระแดงถึงใบแรงด้วยทองก็ยิ้มโอม
อ้าว สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการสมุดโคจรกับผมจ๊อบนิธิสมุดโคจรและขณะนี้ผมกำลังเกี่ยวข้าวอยู่กลางทะเล นี้ขณะนี้ผมอยู่ที่เกาะกลางตำบลคลองประสงค์อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ครับคุณผู้ชมครับเขาบอกกันว่าข้าวที่นี่รสชาติอร่อยไม่เหมือนใครมาจ๋า
จ้า
ข้าวนี้เขาเรียกข้าวอะไรจ๊ะ
ข้าวสังยอด
ซึ่งเจ้าข้าวสังหยดนี้เป็นข้าวประจำถิ่นของจังหวัดพัทลุงแต่ก็ไม่ได้หาทานกันได้ง่ายๆนะครับเพราะนอกจากพื้นที่จังหวัดพัทลุงก็จะมีปลูกกันที่จังหวัดกระบี่และในจังหวัดกระบี่ก็มีปลูกกันเฉพาะบนเกาะกลางแห่งนี้เท่านั้นแหละครับส่วนลักษณะของข้าวสังหยดที่สามารถเห็นได้ด้วยตานั่นก็คือรวงจะแน่นและละเอียดกว่ารวงข้าวทั่วไปเมล็ดข้าวก็มีขนาดเล็กและเรียวกว่าอย่างเห็นได้ชัดแต่ความพิเศษที่สุดของข้าวชนิดนี้เขาบอกกันว่ามันอยู่ที่รสชาตินั่นเองครับ คุณแม่ใช้อะไรเกี่ยวข้าวจ๊ะ
เกี่ยว
คุณแม่ส่งอะไรให้หนูมาจ๊ะ
แกะเครื่องมือเก็บข้าว
อ๋อเป็นเครื่องมือเก็บข้าวในอดีตวันนี้คุณแม่ใช้เคียวแล้ว
ใช้เคียวเลย
ทำไมอ่ะ
แกะนั่นจ้าซึ่งไอ้นี่ได้รวดเร็วทันใจ
สมมุติว่าอ่ะผมจะเด็ดรวงนี้ต้องทำทีละรวงใช่ไหม
ทีละรวง
ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม
ครับ
แล้วก็ดึงเข้าหา นี่ นี่ แล้วก็ได้เป็นข้าวที่มีรวงสวยมากๆเลยทีเดียว ซึ่งก่อนจะได้ลองลิ้มชิมรสชาติของเจ้าข้าวสังหยดก็ต้องลงแรงช่วยกันเกี่ยวข้าวซะก่อนผมก็นึกว่าเกี่ยวข้าวเสร็จจะได้ทานทันทีทันใดแหม่แต่มันไม่ใช่ง่ายๆอย่างนั้นนะสิครับคุณผู้ชม เรียบร้อยไหมจ๊ะแม่
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วนะ
ถ้าย้ายมันร้อนนะ
ก็จะร้อนทำไมนี่อยู่ในร่มแล้วไง
เวลาเดินออกไปไหนอะไร
อ๋อไปข้างนอกจะร้อน
มันตกแดด มันร้อน
อืมแล้วจะให้หนูไปไหนอะ
ไปหาห้อย
ฮะ ไปหาทำไม
ห้ามมากินกับข้าวกินข้าวเปล่าๆแล้วนี่ไปหามาแม่หุงข้าวไว้
หนูไปหากลับมาแล้วก็มากินด้วยกัน
มากินด้วยกัน
เป็นไปตามนั้นคุณแม่ความรู้สึกนี้จากใจนะคุณแม่นะ มันเหมือนกับว่าแก้มหนูนี่หายใจไม่ออกเลยอะ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งบนเกาะกลางแห่งนี้นั่นก็คือถนนหนทางนั่นเองครับ เพราะเขาจะตัดถนนเป็นเส้นเล็กๆ ให้วิ่งได้แค่จักรยาน มอเตอร์ไซค์และสามล้อแบบที่ผมนั่งอยู่ในขณะนี้เท่านั้น สาเหตุที่ตัดถนนเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าต้องการคงสภาพธรรมชาติ และวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมเอาไว้ให้ได้มากที่สุด แถมยังเป็นการช่วยจำกัดปริมาณมลภาวะได้อีกทางหนึ่งด้วยแม่ผมว่ามันก็เก๋ไปอีกแบบหนึ่งนะครับ คุณผู้ชมครับให้ข้อมูลการเดินทางมาเที่ยวที่จังหวัดกระบี่กันเล็กน้อยครับ สามารถเดินทางมาได้หลายวิธีครับ รวมไปถึงการเดินทางด้วยเครื่องบินครับ ก็สามารถเดินทางด้วย Air Asia มาถึงช่วงเวลาที่เหมาะสมรวดเร็วตรงเวลา เรียกว่าสบายทั้งการท่องเที่ยว สบายทั้งกระเป๋าสตางค์ด้วยจริงๆครับ
ทิ้งนา เสียงคลื่นสาดซัดเป็นเกลียวเกลียวกระจาย ทะเลนั้นมีมนต์คลัง เหมือนมีพลังให้เกิดรักได้ ชวนกันไปเดินหาดทราย ความรักเกิดได้ ไม่รู้ตัว
มาสวัสดีครับ
สวัสดีลูก
มาครับ
ครับผม
ผมได้รับคำสั่งให้มาหาหอยครับผม
ได้ลูกได้เอามาจะหันอายลูก
แล้วหอยเราหาหอยอะไรฮะเนี่ย
ห้อยหวานลูก
อุ้ยหอยหวานเหรอ
ใช่ หามาเลยลูกเอาเอามา
เอ้ยยังไม่ได้อธิบายเล่าให้คุณผู้ชมฟังเลยอุปกรณ์เนี่ยในการหาหอยเขาเนี่ยนี่เป็นแท่งสเตนเลสนี่อันหนึ่งนะแล้วก็ปลายเป็นแบบนี้คล้ายๆปลายฉมวกครับผมเล่าให้คุณผู้ชมฟังเฉยๆเป็นไม้
ไม่เขาเรียกเป็นเป็นไม้หนู ได้ช่วงแบบลูก
สองแบบนะเป็นปลายปลายแบบนี้แหลมๆแบบนี้เขาหาไงจิ้มยังไง
ค่ะ เนี่ยจิ้มแบบนี้ลูกจิ้มจิ้มจิ้ม
จิ้มจิ้มจิ้ม จิ้มจิ้มจิ้มไปเรื่อยๆครับซึ่งม้าก็บอกกับพวกเราว่าถ้าเราจิ้มไปในบริเวณที่มีหอยหวานอยู่มันจะพ่นน้ำออกมาเพื่อดันตัวหนีจากนั้นก็รีบขุดขึ้นมาทันทีทันใดแต่ว่าเดินจิ้มไปจิ้มมาอยู่ตั้งนานไม่เจอหอยหวานสักทีครับเจอแต่หอยรากเยอะแยะไปหมดจริงๆครับ นี่ไง หอยราก แม่บอกว่าใช้นี้ขุดปุ๊บได้มาแม่กินไงอ่ะ
กินได้รากมันลูกกินได้ราก
กินแต่รากมันนะ
อยากกินตัวมันลูกตัวมันรากกินเลยลูกกรุบกรุบไหมรสชาติเค็มเค็มกรุบกรุบ เลยไหมลูกรสชาติ
เค็มๆ
อ่า
กรุบกรุบกรอบกรอบเค็มๆ
คุดไอเร็วเลยเออ
เจ้าหอยรากนี่ก็อร่อยไม่ใช่เล่นๆเลยทีเดียวขุดกันไปกินกันไปเรียกว่าเพลิดเพลินกันมากๆแต่จุดหมายของเรานั่นก็คือหอยหวานครับยังไม่ยอมแพ้ครับยังไงต้องจิ้มหากันต่อไปไม่อย่างนั้นมีหวังมะให้กินแต่ข้าวเปล่าๆแน่นอนครับ
สนับสนุนการโคจรโดย ลดทุกอย่างให้เล็กลงเพื่อเพิ่มความสุขให้คุณ โรงพยาบาลสมิติเวช โตโยต้าฟอร์จูเนอร์เหนือใครในทุกมุมมอง ท่องเที่ยวญี่ปุ่นสุดหรรษา สอบถามรายละเอียด Quality Express โทร ศูนย์ สอง สอง เจ็ด เจ็ด แปด ศูนย์ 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 สนับสนุนการโคจรโดย ขับขี่ปลอดภัยสบายใจตลอดทางดื่มเพปทีนทุกวัน ท่องเที่ยวญี่ปุ่นสุดหรรษาสอบถามรายละเอียด Quality Express โทร ศูนย์ สอง สอง เจ็ด เจ็ด แปด ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์
กลับมาโคจรกันต่อครับขณะนี้เรายังคงพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับวิถีชีวิตของชาวบ้านบนเกาะกลางที่จังหวัดกระบี่กันอยู่ครับและผมยังคงตั้งหน้าตั้งตาจิ้มหาหอยหวานไปทานกับข้าวสังหยดตามคำสั่งของมะให้ได้ซึ่งเราต้องจิ้มจิ้มจิ้มกันต่อไปแบบนี้แหละครับคุณผู้ชมครับ
จิ้มจิ้มจิ้ม
จิ้มจิ้มจิ้ม
จิ้มอ่ะลงนี่มันพอน้ำแล้วคุดลงคุดนี่โอ้ยโอ้ยลงมาเลยนี่โอ้ยว่าเดี๋ยวลงเร็วเธอเทคนิคไหมว่างนี่ลงลงไหมเขาเก็บปันนี้นี่ลงอ่า
อ่าเนี่ยเนี่ยหอย นี่ไง
เทคนิคไหมลูกเก็บปันนี้นะได้ทันกินนะเก็บแบบนี้นะลูกนะ
เก็บอันนี้ ครับ ครับบอกผมว่าจะมาหาอะไรนะ
ห้าโอ้ยหวาน
อันนี้เขาเรียกว่าหอยตลับ
ไม่ใช่ลูกเออบ้านแม่ก็เรียกอ้อยหวานอ้อยหวาน
บ้านผมเรียกหอยตลับ
คนตายก็เรียกอ้อยหวาน
หอยหวานของบ้านผมอ่ะเขาเรียกว่าอะไร
ก็เรียกอ้อยมาก
เดี๋ยวคุณผู้ชมอาจจะงงภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้เนี่ยคือหอยหวานของเรานะแต่คนที่เนี่ยเขาเรียกภาพภาพนี้ว่าหอยหมากส่วนภาพภาพนี้ที่เราเห็นอยู่เนี่ยเนี่ย บ้านเราเรียกหอยตลับ แต่คนที่เนี่ยเขาเรียกหอยหวาน
ถูกต้องลูก
หลังจากหาหอยไปได้สักพักหนึ่งเหลือบมาดูสมาชิกในการหาหอยผมแต่ละคนเป็นผู้สูงอายุเป็นมะเป็นแม่กันทั้งนั้นเลยทีเดียวก็มีเรื่องราวดีๆมาฝากครับคนเราเนี่ยพออายุมากขึ้นโรคภัยไข้เจ็บก็อาจจะเกิดขึ้นได้ง่ายกว่าตอนเป็นหนุ่มเป็นสาวซึ่งวันนี้ที่ปรึกษาทางด้านการโคจรจะมาเล่าให้พวกเราฟังเกี่ยวกับโรคที่พบบ่อยในผู้สูงอายุจะมีโรคอะไรที่ควรระมัดระวังเป็นพิเศษไปชมกันเลยครับ
สวัสดีครับคุณจ๊อบและแฟนรายการสมุดโคจรทุกท่านนะครับโรคที่พบบ่อยในผู้สูงอายุจะแบ่งเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆด้วยกันก็คือกลุ่มแรกก็คือโรคเดิมที่เขาเป็นมาก่อนที่จะเข้าสู่วัยสูงอายุเช่นมีเบาหวานความดันโรคหัวใจไขมันสูงอะไรต่างๆนะครับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือโรคที่เกิดจากการเสื่อมตามธรรมชาติเช่นอาจจะมีเรื่องของโรคไตโรคกระดูกและข้อนะแล้วก็โรคหัวใจต่างๆก็จะพบได้บ่อยมากขึ้นการป้องกันอย่างแรกเลยเราต้องเตรียมตัวก่อนเข้าสู่วัยสูงอายุอย่างมีคุณภาพนะครับการออกกำลังกายการทานอาหารอย่างถูกสุขลักษณะเมื่อเราเข้าสู่วัยสูงอายุแล้วเนี่ยเราต้องเตรียมสิ่งแวดล้อมเราให้เหมาะสมด้วยนะครับสิ่งที่เรากลัวมากที่สุดก็คือเรื่องของการหกล้มผู้ที่อยู่ร่วมกับผู้สูงอายุจะต้องใส่ใจในการดูแลผู้สูงอายุให้มากขึ้นแล้วก็การดูแลโรคประจำตัวต่างๆก็ต้องมีความเข้มข้นมากขึ้นการตรวจสุขภาพประจำปียังเป็นสิ่งที่ละเลยไม่ได้หากมีอาการอะไรผิดปกติเนี่ยให้รีบไปพบแพทย์เพื่อให้ได้รับการวินิจฉัยที่ถูกต้องและการรักษาที่เหมาะสมต่อไปครับ
ขอบคุณที่ปรึกษาด้านการโคจรมากครับสำหรับคำแนะนำดีๆเกี่ยวกับสุขภาพ และถ้าหากคุณผู้ชมท่านใดอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติม หรือมีปัญหาอยากสอบถามที่ปรึกษาด้านการโคจรของเราแล้วล่ะก็ สามารถติดต่อผ่านทาง call center หรือทางเว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่นี้นะครับ
หลังจากหาหอยหวานมาได้จำนวนหนึ่งแล้วก็ถึงเวลาที่เราจะนำกลับมาทำอาหารกันแล้วล่ะครับซึ่งแม่ครัวของเราก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนั่นก็คือมะยะที่เป็นคนช่วยผมหาหอยนั่นเองครับ
เจ้าหอยหวานหรือหอยตลับนี้จะมาทำอะไรครับวันนี้
ต้มตะไคร้
ต้มตะไคร้
จ้ะ
ใส่กะปินี่หอมแดง
ใส่หอม
แค่นี้
จ้ะ
โอ้โห
แล้วก็จะได้มาอร่อยเลยกัน
ทำยังไงอะแม่สอนเราหน่อย
ไม่ต้องซ้อนทำเลยลูกเอา
ทำทำเลยเหรอ
เออทำลูกก็ต้องทำมาเลยต้องทำใส่ไหมนิดเดียวอย่าใส่หมดลูก
โอ้ยอย่าใส่มันใส่ไปแล้ว
เออไม่บื้อลูกอ๋อใส่ใส่กะปิลูก
กะปินี่นะ
อ๋อใส่ไปเลยลูก
ปรุง
โอเค
คนให้เข้ากัน
เอา เอาลูกเอา
ตามมาด้วยเทลงไปเลยนะ
จ้ะ ได้ไหม โอเค
ไม่ต้องปรุงอะไรเลย
ไม่ต้องเกลือไม่ต้องใส่เพราะโอ้ยมันเค็มอยู่แล้ว
หอยมันเค็มกินได้เลย
ใช่
อันนี้ข้าวเหนียวมาทำมากินมะม่วงเหรอ
ข้าวเหนียว จุกป่ามึก
ฮะ
เคยกินไหม
ไม่เคยกินข้าวเหนียวแล้วจุก
ไม่เอาเนี้ยมาจุกในมึก
ทำให้ดูหน่อย
มาบ้านเมย์ลงตรงนั้นได้เป็น
เริ่มจาก
เอาเริ่มยากจากมึกทำข้าวเหนียววันนี้จุกลงไปจุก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 ไปดิ
จุกเข้าไป
เออจุกไปเลยจุกไอ้แน่ๆลูก
โอเคไหม
ได้ได้ลูกได้เลยนะ
อย่างนี้นะ
จ้า
มันก็แปลกดีนะครับผู้ชมครับผมเองก็เพิ่งเคยได้เจอนี่แหละครับหมึกจุกเหนียวซึ่งวิธีการทำก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรมากพอเราจุกหรือยัดข้าวเหนียวใส่ในตัวปลาหมึกเสร็จเรียบร้อยก็เอาไปต้มกับน้ำกะทิจนแห้งขอดแล้วก็เสร็จออกมาหน้าตาน่ารับประทานอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้เป็นอาหารมื้อเที่ยงนะรับประทานง่ายๆอันนี้ก็คือหอยหวานหรือคนทั่วไปเขาเรียกกันว่าหอยตลับนี่ก็คือหมึกจุกเหนียวและกินกับนี่ไฮไลท์ของเรานั่นก็คือข้าวสังหยดคุณผู้ชมดูหน้าตาของข้าวครับคือออกมาเนี่ยเป็นลักษณะคล้ายๆข้าวกล้องแบบนี้เลยซึ่งจัดได้ว่าวิตามินอยู่ครบเลยทีเดียวขออนุญาตลองชิมข้าวธรรมดาเลยนะคุณแม่นะ
กินเลยลูก อืม
อือหือ
ผัดปือลูกรสชาติข้าวตั้งเยอะที่ลูกทำเองอ่ะ อืม
เป็นธรรมชาติมากธรรมชาติเลย แล้วกินไปนี่ความเหนียวหนุบหนับหนุบหนับนี่ยังมีอยู่เป็นข้าวสวยที่มีความเหนียว มีความหอมคล้ายๆกับข้าวเหนียวดำนิดๆน่ะ
เอองั้นเลยลูกเออเคยมันเอาเอาลูกเอาร้อยเลย ร้อยเร็วลูกว่าเมร้อยเร็ว
อร่อยมาก
เออร้อยมาเอา
นี่หลักใจเลยนะแม่นะ
เอานี่แล้วลูกนี่แล้วเออนี่แล้ว
เอานี่นี่นี่นะนี่นะนี่นะ
ลูกไปห้าลูกต้องกินให้หมดลูกเออต้องกินให้หมดลูก
อาหารบ้านๆ กินง่ายๆสบายๆกรรมวิธีในการปรุงก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรแต่สิ่งสำคัญนั่นก็คือมันมีความสดจากทะเลมันมีความสด จากนาข้าว มันมีวิถีชีวิตของผู้คนที่อยู่ที่นี่
ได้ลูก
แม่จ๋า
สวัสดีค่ะ
มากินข้าวกันมา
สำนึกรักบ้านเกิด สำนึกรักแผ่นดิน ถิ่นที่ให้กำเนิดเราเกิดมาเป็นคนไทย
นานๆผมจะได้มีวันหยุดยาวแบบนี้สักทีนะครับขอใช้โอกาสตรงนี้เนี่ยไปเที่ยวทะเลให้มันฉ่ำใจเลยดีกว่าครับไปกันเลยครับ ไปทะเลกันดีกว่า
ไปทะเลกันดีกว่า
การขับรถไปเที่ยวไกลๆ ความปลอดภัยเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับ โดยเฉพาะในช่วงวันหยุดสงกรานต์จะมีการเดินทางด้วยรถยนต์จำนวนมาก ดังนั้นร่างกายและสมองเนี่ยต้องพร้อมจริงๆนะครับ หากรู้สึกเหนื่อยล้าครับ ผมมักจะหาเครื่องดื่มเย็นๆสักขวดระหว่างการเดินทางที่ช่วยให้ระบบประสาทสายตาและสมองให้กลับมาสดชื่นจากความอ่อนล้าจากการขับขี่ครับ เพราะว่าการขับรถเนี่ยสมองต้องคิดเลือกเส้นทางที่เหมาะสมแล้ว ก็ยังต้องใช้สติในการควบคุมรถด้วย อีกทั้งสายตาที่ต้องใช้สังเกตตลอดเส้นทางเพื่อให้เกิดความปลอดภัยกับตัวเองแล้วก็ผู้อื่นให้มากที่สุดเลยครับ
ออกทะเล
ถึงทะเลบางแสนแล้วนะครับ ซึ่งก็ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนัก แต่ว่าตอนนี้เนี่ยขอตัวไปเล่นน้ำก่อนดีกว่าครับ เอาไป
เพปทีนอยากให้ทุกคนมีความคิดดีๆขับขี่ปลอดภัยสบาย
เป็นเพื่อนที่ไม่เคยมุ่งหวัง อะไรจากหัวใจ อย่างที่คนคอยเฝ้าหวัง ไปทะเลกันดีกว่า
ทะเลท้องฟ้า โลกให้เรามาเก็บไว้ ธรรมชาติ
สนับสนุนการโคจรโดย แตงโมทัวร์โทร ศูนย์สอง
ด้วยใจ
สองเจ็ดเจ็ดศูนย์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 
ของเรา
ไอแลนด้าอีโควิลเลจรีสอร์ทโทร ศูนย์แปดสาม หกหนึ่งหก สองสามสามสาม
กลับมาโคจรกันต่อครับ ขณะนี้เรายังคงท่องเที่ยวสัมผัสวิถีชีวิตของชาวบ้านบนเกาะกลาง จังหวัดกระบี่นั่นเองครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับเข้ามาถึงอีกหนึ่งสถานที่ที่น่าสนใจมากๆนั่นคือเรื่องราวของกลุ่มโอท็อปครับที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้นี่คืออะไรครับ
เรือหัวโทงจำลองครับ
ที่เรียกว่าเรือหัวโทงคือลักษณะคือหัวที่มันโทงขึ้นมาแบบนี้
เรือหัวโทงนี้เดิมเขาต่อมาใช้เพื่อประกอบอาชีพจับปลาจับกุ้ง และก็เป็นเรือข้ามฟากกระบี่เป็นทะเลอันดามัน
ครับ
คลื่นสูงถึงสองเมตรถึงสามเมตรต้องใช้หัวเรือนี้เชิดให้สูงเพื่อรับคลื่นครับเวลาโดนคลื่น
คือมันต้องงัดขึ้นอย่างนี้เนี่ย
อ่าใช่
ลงงี้งัดขึ้นงัดขึ้นงัดขึ้นงี้อ่าเพราะหัวโทงมาจากไหน
อย่างนี้นะครับ ปลาทูงหรือว่าปลากระทุงเทง
ก็คือปลาที่มันมีไอ้
อ่าใช่
ยาวๆมา
ยาวๆหัวแหลมๆใช่
แล้วครีบหลัง สูงๆ
คล้ายกับหัวเรือนี้ครับ
เนี่ยซึ่งก็สวยงามมากๆเลยทีเดียว
ก็มีคนแนะนำให้ทำเป็นของที่ระลึกของฝากเพราะว่ายังไม่มีใครทำและผมทำเจ้าแรกด้วย
ถูกต้อง
เมื่อก่อนนี้ผมทำเป็นฮานเสริมตอนนี้ผมยึดเป็นฮานหลักเลยนะครับ
ครับ งานหลักเลย
เห็นลำเล็กๆแบบนี้แล้วก็ใช่ว่าจะทำกันได้ง่ายๆนะครับ เพราะเป็นงานที่ต้องใช้ฝีมือและความชำนาญอย่างยิ่ง เนื่องจากบางโรดทำเรือหัวโทงจำลองขึ้นมา โดยถอดแบบและย่อส่วนองค์ประกอบต่างๆ มาจากเรือลำใหญ่ที่ใช้งานกันจริงๆเลยทีเดียว ใครเห็นอย่างนี้แล้ว อยากจะหาซื้อเก็บไว้เป็นของที่ระลึก ก็มีให้เลือกหลากหลายขนาด หลากหลายราคา ตั้งแต่ลำละ สองร้อยแปดสิบ บาท ไปจนกระทั่งถึง ห้าพันห้าร้อย บาทกันเลยทีเดียวล่ะครับ
นี่ เสร็จแล้วครับคุณผู้ชมครับเป็นเรือเครื่องหมุนได้ด้วย
แล้วก็เป็นเรือเครื่องหางยาวที่สำเร็จรูปตัวนี้พร้อมจะเครื่องหมุนได้วิ่งได้เลยก็ ห้าพันห้าร้อย บาท
ถ้าเกิดว่าโมกันดีๆเอาไปแข่งสนามแล้วก็ใส่เป็นแบบเรือบังคับนะก็เรียกว่าเป็นภูมิปัญญาพื้นบ้านครับของเรือหัวโทงของคนที่เกาะกลางแห่งนี้และณวันนี้มันก็กลายมาเป็นสินค้าที่เรียกว่าภาคภูมิใจให้กับคนที่เกาะกลาง
คุณผู้ชมครับได้เห็นได้เรียนรู้เกี่ยวกับเจ้าเรือหัวธงจำลองกันไปแล้ว คราวนี้ก็ถึงเวลาที่ผมจะลองพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับเจ้าเรือหัวธงจริงๆกันบ้างดีกว่านะครับ
และนี่คุณผู้ชมครับผมออกมาขึ้นเรือหัวโทงเป็นที่เรียบร้อยซึ่งความโดดเด่นของเรือแบบนี้เหมาะอย่างยิ่งกับการโต้คลื่นลมและที่สำคัญยังสามารถบรรทุกได้น้ำหนักจำนวนมากอีกด้วยจากนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมนั่งเรือหัวโทงเลาะเลียบป่าโกงกางบริเวณเกาะกลางแต่ว่าจุดหมายของเราต้องบอกว่างดงามมากๆอย่างแน่นอน
อยากจะหนีความวุ่นวายไปเจอลมเย็นท้องฟ้ากว้างใหญ่น้ำทะเลท้องฟ้าและพื้นทราย นั่งชายหาดแสนสุขใจวิวทะเลท้องฟ้าสดใสขอแค่นี้ไม่ต้องการอะไรมากมาย แดน
สิ่งที่ผมต้องการจะพาคุณผู้ชมมาสัมผัสนั่นคือเรื่องราวของความสวยงามยามพระอาทิตย์อัสดงครับ จุดจุดนี้จัดได้ว่าเป็นจุดที่สามารถมองเห็นพระอาทิตย์อัสดงได้สวยงามมากที่สุดจุดหนึ่งบนเกาะกลางที่จังหวัดกระบี่เลยทีเดียวเกาะกลางทะเลซึ่งอยู่ไม่ได้ห่างไกลจากตัวแผ่นดินมากนักแต่ยังคงมีวิถีชีวิตให้เราได้มาสัมผัสอยู่เรียกว่ารอนักท่องเที่ยวทุกๆคนให้มาเยี่ยมเยียนเกาะแห่งนี้เรื่องราวในสัปดาห์หน้าเขาว่ากันว่าให้ผู้ชมหัดเตรียมทำมือแบบนี้เอาไว้แล้วก็ แน่มันคืออะไรสัปดาห์หน้าห้ามพลาดอย่างเด็ดขาดครับก่อนจากกันวันนี้ขอขอบคุณสายการบินแอร์เอเชียองค์การบริหารส่วนตำบลคลองประสงค์ไอแลนด้าอีโควิลเลจรีสอร์ทจังหวัดกระบี่อุปกรณ์การเดินทางจากโคลัมเบียและจี๊ปสำหรับคืนนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ
มีเธอมีฉันแล้วอยู่
เย้
อยากจะหนีความวุ่นวายไปเจอลมเย็นท้องฟ้ากว้างใหญ่น้ำทะเลท้องฟ้าและพื้นทราย นั่งชายหาดแสนสุขใจ วิวทะเลท้องฟ้าสดใส ขอแค่นี้ไม่ต้องการอะไรมากมาย
คุณผู้ชมครับในช่วงใกล้เทศกาลวันหยุดแบบนี้ไม่ว่าจะเดินทางท่องเที่ยวที่ไหนก็ควรจะเตรียมความพร้อมทั้งร่างกายและสมองเพื่อท่องเที่ยวได้อย่างสนุกสนานซึ่งเราสามารถเตรียมความพร้อมได้ง่ายๆด้วยการบริโภคสารอาหารสำหรับสมองเป็นประจำจะทำให้ร่างกายและความคิดปลอดโปร่งพร้อมเดินทางท่องเที่ยวทุกสถานการณ์ครับ
ไปทะเลกันดีกว่า ไปทะเลกันดีกว่า